อีเวนต์เดิม <laughs> ไม่เคยผ่าน นะครับ อีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้จะเป็นมอนตัวใหญ่ แล้วก็กระจายลูกเหมือนเดิม แต่ว่าจะไม่ค่อยมีเจ้ากระทิงสักเท่าไหร่ สายฟรีก็ผ่านได้นะครับ เซตนี้ถ้าระวังหน่อยก็ประมาณนี้ การจัดของ อ่าพื้นที่ก็น่าจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไปสุ่มไม่ส่วนเดียวเนี่ย monster มันจะรุมมาแต่ถ้าเราแยกเป็นสองส่วนเนี่ย monster มันก็จะเดินมาข้างบน ก่อนที่ข้างบนจะพังนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับจะทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีพื้นที่หายใจเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ป้อมยิงเนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ <coughs> ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เพิ่งเต็มไปบางส่วนก็ใช้ได้อยู่ครับ ปืนก็ basic ครับของสายฟรีนะครับก็มีเครื่องยิงลูกระเบิดเลเวลหกดาว ยิงคูณหก หกดาว แล้วก็ไฟนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปั๊มหกดาวเลยเพิ่งห้าดาวเอง จากทดสอบเมื่อกี้ประมาณสี่รอบก็ผ่านตลอด แต่ว่าก็ลุ้นหน่อยคุกคิกในช่วงท้ายถ้าพลาดหน่อยก็อาจจะไม่ผ่าน ตอนนี้ก็สะสมทองเพื่อที่จะหาโอกาสสักครั้งหนึ่งแข่งขัน แต่ก็ทำใจไม่ได้ <laughs> ทำใจไม่ได้ในเรื่องของการที่เราจะต้องมาลงทุกสามชั่วโมง ไม่ไหวนะ สามชั่วโมงเป็นเวลาสี่วันติดต่อกันอะทุกสามชั่วโมงอะแล้วเล่นอย่างน้อยสี่รอบก็ประมาณเก็บชั่วโมงอะ เอ่อสี่สิบนาทีสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาที พอจินตนาการถึงว่าต่อให้มีทองไหวแต่ก็ สภาพเราไม่น่าไหวเว้ยตื่นตีสองตีสี่ตีห้ามาเงี้ยแล้วก็เช้าอย่างเงี้ยไม่น่าไหว เลยถ้ามีทองก็ไม่แน่ใจว่าจะแข่งขันหรือเปล่า โอเคไปสู้ให้ดูนะครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่น่าพลาด ก็ระวังตัวใหญ่แค่นั้นเองเพราะตัวใหญ่ตัวหลังที่จะมามันจะกระจายลูกเยอะ เอ้า ก็อาวุธประมาณนี้ก็ผ่านครับถ้ามันไม่ไม่พลาดอะไรมา ก็ประหยัดไฟสักเล็กน้อยแต่ว่าในตอนท้ายก็อย่าประหยัดมากเพราะว่าไฟจะทำให้มันเดินช้าแล้วก็พยายามยิงตัวที่อยู่ในไฟให้มันตายเพราะว่าพอตายมันก็จะกระจายลูกออกมาพอกระจายลูกออกมาก็จะโดนไฟตายถ้าเรายิงไฟไปอย่างเดียวแล้วไม่ไปยิงมันเสริมถ้าความแรงของไฟผมยังไม่พอมันแค่ประมาณ ห้าดาวนะถ้าขึ้นไปอีกสักหกดาวเนี่ยมันอาจจะพอที่จะเผาได้ตาย ในเว็บสุดท้ายนะอันนี้ไม่ไม่พอไม่พอต้องยิงช่วย จัดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านได้นะครับ ถ้ามีอาวุธประมาณนี้ก็ถือว่าผ่านได้ไม่ยากครับ อย่างน้อยก็ได้ เจ็ดพัน เก้าพัน แต้ม ก็ลองแล้วประมาณ สี่ห้ารอบก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าไอ้เจ้าตัวสุดท้ายมันไม่มาเกิดทางซ้ายขวาใกล้ๆเกินไปเนี่ยก็โอเคอยู่ เพราะว่าพอมันเกิดถ้าเรามีไฟอยู่ก็ไปเล่นมันก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าตัวใหญ่สุดที่อยู่ตอนท้ายเนี่ย ถ้ามันมาใกล้มากเกินไปเนี่ย มันจะกระจายลูกที่เป็นตัวพุงโตขึ้นมาเยอะ แล้วมันจะถึงตัวแล้วมันจะขลุกขลิกมาก เพราะฉะนั้นก็เล่นมันก่อนนะครับ ให้มันใกล้ตายแล้วมันจะกระจายลูกเอง แล้วก็ไฟสิบลูกเนี่ยพอนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เผื่อบางคนจะอยากแข่งขันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ แข่งขันนี่ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าผมแข่งขันนี่ผมก็ประมาณได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดรอบเอง น่าจะได้แปดรอบแล้วผมก็เพิ่งลงไปแค่เจ็ดรอบ พอเดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่ลงละ เจ็ดก็ ถ้าผมแข่งขันหมายถึงว่าผมก็ต้องลงประมาณสี่รอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสี่คูณเข้าไป ก็ แสน แสน ห้าหมื่นคูณสี่ ถ้าแข่งขันสูงสุดก็คูณสี่ คูณห้าเนี่ยก็คือแบบว่าลงห้ารอบ ลงฟรีหนึ่งรอบ ลงบังคับห้า สาม สี่รอบ รวมเป็นห้ารอบ ตอนนี้ผมเอาแค่สี่พอ สี่รอบนี้ก็ใช้งบประมาณแค่ประมาณ เจ็ดพัน ถ้าห้ารอบเนี่ยก็รวมแล้วก็ต้องประมาณ หมื่นสามพัน นะ อันนี้เขา เจ็ดพัน ถ้าสี่รอบก็ ก็ได้มาน่าจะได้ประมาณ เอ่อ สองแสน สองแสนอาจจะไม่เพียงพอนะ อาจจะต้องห้ารอบนะครับ เพราะว่า สองแสนเนี่ยอาจจะไม่เกินที่ ยี่สิบห้า แต่ว่านี้น่าจะเพียงพอ ถ้าจะชิงที่หนึ่งสำหรับภูมิภาคเพียงพออยู่แล้ว แต่ปืนมันก็ธรรมดา แต่ว่านะ สองแสนในระดับโลกเนี่ยก็ตอนนี้อาจจะไม่เพียงพอที่จะลงสี่รอบ อาจจะต้องลงห้ารอบเพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่ ยี่สิบห้า อัพขึ้นมาเพื่อจะได้ปืนนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้เจ้าด่านนี้ อีเวนต์นี้นะครับ ก็สายฟรีสามารถที่จะลงได้นะ แต่ว่าปืนต้องเป็นหกดาว แล้วก็ประมาณนั้นนะครับ โดยเฉพาะปืนไฟนะครับ มันสำคัญมาก มันทำให้เดินช้า แล้วก็มีความเผาไหม้ที่รุนแรงพอสมควร สำหรับสายฟรีนะครับ ก็บอกนั้นก็โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ถ่ายคลิปเล่นติดช่องนะครับ คลิปพวกนี้ก็ถ่ายเยอะแล้วซ้ำแล้ววนไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่รู้แล้วผ่านนะครับ ผมก็ พูดไปไร้สาระตามเรื่องไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แค่ช่วงนี้ยังเล่นอยู่ก็เลยถ่ายเอาไว้ คือตั้งใจว่าจะแข่งสักครั้ง แต่พอนึกถึง นึกถึงสี่วันหรือสามวันที่จะต้องไปแข่งแล้วก็ท้อ <laughs> ท้อไม่ไหว ขอบคุณครับ